กราบสวัสดีสวีดัตทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมมหาเวทย์ผนึกมารกับผม NT Channel นะครับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็มาเป็น EP แรกของในเซิร์ฟ Global เลยนะทุกคนนะหลังจากที่เราหายหน้าหายตากันไปนานมากๆสำหรับเกมนี้นะครับผมวิธีการโหลดก็ง่ายมากๆเลยนะครับเพราะว่าณตอนนี้มีใน Play Store เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมใครที่ขี้เกียจเข้าสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างของผมไปได้เลยนะทุกคนนะโอเควันนี้นะครับผมเราจะพาทุกคนนะครับมาดู gameplay คร่าวๆของเกมนี้กันนิดนึงแล้วกันไม่ได้ดูเยอะหรอกดูแค่นิดเดียวพอแล้วกันสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นละกันนะฮะอย่างที่2นะครับเราจะไปแนะนำสำหรับตัวละครละกันนะครับผมว่าตัวละครไหนเนี่ยเก่งบ้างและควรปั้นยาวๆไปนะครับผมยังไงเพื่อนๆก็ได้ใช้งานยาวๆแน่นอนนะครับผมเริ่มที่อย่างแรกเลยถ้าใครนะครับเคยเล่นเกมดาบพิฆาตอสูรของผมนะฮะเพื่อนๆก็จะรู้นะครับว่าระบบเกมจะคล้ายๆกันเลยไม่ว่าจะเป็นระบบการอัพเลเวลอัพดาวใส่อุปกรณ์รวมถึงใส่ศิลานะครับเกมอันนี้ก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการลงด่านก็เหมือนกันด้วยนะทุกคนนะระบบต่างๆเนี่ยคือเหมือนกันมากแต่อันเนี้ยจะเปลี่ยนแค่ไม่กี่อย่างหรอกครับผมเปลี่ยนจากอสูรนะครับผมเป็นตัวละครธาตุแสงกับธาตุมืดที่จะหายากนิดนึงแต่ธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมเนี่ยเป็นธาตุ basic ที่หาได้ง่ายนะครับผมและเกมนี้ก็จะมีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยรวมถึงนะครับถ้าเราใส่ตรงธาตุกับธาตุนั้นๆเนี่ยผมก็จะมีความสามารถพิเศษแทรกขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นเลือดเพิ่มขึ้น ATK เพิ่มขึ้น damage เพิ่มขึ้นอะไรทำนองนั้นนะครับผมซึ่งการต่อสู้ก็จัด 5 ตัวละครเหมือนเดิมนะครับผมไม่จำเป็นต้องเอาแท้งยืนหน้าก็ได้นะทุกคนนะสามารถจัดตาม create ของเราได้เลยเป็นแนว turn-based นะครับผมนี่โจมตีประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคนะ gameplay เข้าใจไม่ยากอยู่แล้วนะครับถ้าใครเคยเล่นนะฮะแต่ถ้าใครไม่เคยเล่นดาบพิฆาตอสูรก็สามารถไปหาดูได้ในช่องของเราได้เลยนะทุกคนนะเพราะว่าเราเคยทำไปเยอะมากๆนะผมรวมถึงเกมนี้ก็เคยทำไปในสมัยก่อนเหมือนกันนะครับผมสำหรับมหาเวทย์ผนึกมารเนาะโอเคครับผมโจมตีกันไปก่อนนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวถ้าจบแล้วเดี๋ยวเราพาไปดู arena สักครู่หนึ่งแล้วกันนะฮะโอเคผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่ arena กันนิดนึงแล้วกันซึ่ง arena เนี่ยถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะมี arena แบบในเซิร์ฟแล้วก็จะมีข้ามเซิร์ฟด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีพวก ฟังก์ชันเยอะจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็น dungeon รายวัน dungeon กิจกรรมนะครับผมคือเยอะจริงๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาทำกันได้เพราะว่าระบบเยอะจริงๆนะครับผมพูดไม่หมดแน่นอนนะเพราะว่าคลิปวิดีโอวันนี้ผมกะจะพูดแทรกเกี่ยวกับตัวละครที่น่าหาด้วยนะครับผมโอเคเริ่มที่อย่างแรกกันเลยละกันนะครับผมสำหรับตัวละครที่เพื่อนๆจะถามกันเข้ามานะครับว่ารีหาตัวละครอะไรดีส่วนตัวสำหรับผมผมขอบอกไว้เลยละกันนะฮะเกมนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องรีหาก็ได้ละกันนะครับผมเพราะว่าตัวละครมันหาไม่ยากครับทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นธาตุแสงหรือธาตุมืดนะครับผมถ้าเพื่อนๆเป็นสายฟรีและเล่นไปเรื่อยๆขยันหน่อยตัวละครมันก็สามารถได้รับง่ายๆทั้งกิจกรรมทั้งภารกิจอะไรพวกนี้นะครับผมก็สามารถได้รับตัวละครทั้งแสงและมืดนะครับผมโอเค ซึ่งในการสุ่มเนี่ยถ้าใครอยากจะรีจริงๆนะครับผมอย่าหาตัวธรรมดาเลยไปหาพวกแสงมืดดีกว่านะครับผมก็เก่งหมดเลยนะครับผมแต่ที่คนนิยมที่สุดนะครับน่าจะเป็นตัวละครตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่ติด meta อยู่สักพักหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะแต่ตัวละครตัวนี้ ที่ผมไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีให้เราทำภารกิจแล้วก็ได้รับฟรีอยู่แล้วนะครับผมเลยผมรู้สึกว่าไม่ต้องหาก็ได้แต่ถ้าใครอยากจะอัพดาวก็ไม่เป็นไรครับผมก็หามาได้นะฮะแต่ต้นเกมเนี่ยตัวละครแสงกับมืดจะอัพดาวยากนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าธรรมดาเนี่ยมันจะสามารถสุ่มได้ง่ายกว่ารวมถึงนะครับผมถ้าเราทำภารกิจตามที่มันกำหนดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเลเวลถึงกำหนดนะครับผมก็จะมีโอกาสสุ่มตัวละครฟรีก็จะมีโอกาสได้รับตัวละคร SSR นะครับผม3ธาตุหลักด้วยนั่นเองนะครับผมรวมถึงเราสามารถได้รับตัวละครตามด่านที่เราผ่านได้ด้วยนะครับผมไม่ว่าด่านที่5ด่านที่6ด่านที่7เนี่ยก็จะมีตัวละครแล้วก็มีของรางวัลที่เราสามารถได้รับอยู่นั่นเองนะครับผมและต่อไปเนี่ยผมเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการที่เราจะปั้นตัวละครกันบ้างละกันสำหรับการรีรหัสผมบอกไปแล้วนะแค่แสงกับมืดก็พอนะครับผมเพราะธาตุธรรมดาเนี่ยมันหาได้ง่ายนะโอเคต่อไปครับในการเลือกปั้นธาตุธรรมดาละกันเราขอตัดแสงกับมืดไปเลยละกันเพราะว่าเกมเนี้ยแสงกับมืดเนี่ยมันเก่งทุกตัวละครจริงๆครับทุกคนนะโอเคธาตุ3ธาตุหลักนะครับผมตัวละครเนี่ยที่ผมแนะนำเนี่ยจะมีแค่2ตัวละครและ2ตัวละครนี้ก็จะเป็นตัวละครสาย damage ด้วย แต่ต้องขอย้ำไว้ก่อนว่าแต่นะครับตัวละครที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยไม่ใช่ตัวละครที่ไม่เก่งนะครับผมแต่ไอ้2ตัวที่ผมพูดขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้ยาวๆเลยในเซิร์ฟจีนนะตอนนี้ก็ยังมีคนใช้งานอยู่นะครับผม เป็นตัวละคร damage ด้วยและตัวละครสาย support กับสายแท้งเนี่ยก็จะแยกอีกกรณีหนึ่งเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยถ้าใครนะครับผมดวงดีได้ตัวละครไหนมาเยอะๆเพื่อนๆก็ปั้นไปก่อนก็ได้ครับ และ3ธาตุหลักเนี่ยพวกตัวแท้งกับตัว support เนี่ยมันก็เล่นได้ทั้งหมดเลยละกันนะครับผม อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเอามันไปเล่นในบทบาทแบบไหนละกันแล้วก็เพื่อนๆดวงดีได้มันมา 3-4 ตัว 5 ตัวอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถอัพดาวได้ก่อนใครด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งธาตุไฟนะครับผมสาย support เนี่ยผมก็จะเป็นอุตาฮิเมะนะครับผมตัวละครตัวนี้นะรวมถึงตัวละครธาตุน้ำเนี่ยผมก็จะมีโชโกะนะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับผมและต่อไปธาตุลมนะครับผมก็จะมี2ตัวละครด้วยกันนะครับผมก็จะมีโมโมะกับตัวละครไอ้ลุงแก่คนนี้นะครับผมซึ่งอันเนี้ยอยู่ที่เพื่อนๆเลยว่าถ้าเพื่อนๆได้ตัวละครไหนมาเนี่ยเพื่อนๆก็ปั้นก่อนก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องแบบว่ารีโลหาเพื่อจะเอามันหรือเราหามันเป็นกรณีพิเศษไม่จำเป็นขนาดนั้นละกันนะครับผมต่อไปก็ผมสายแทงนะฮะผมก็ขอแนะนำเป็นตัวละครตัวนี้ละกันนะครับผมโทโด ROE นะครับผมตัวละครตัวนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับผมในสายแทงนะรวมถึงธาตุน้ำเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเล่นเจ้าแพนด้าก็ได้ครับเพราะว่ามันจะมีแจก buff อยู่นั่นเองนะครับรวมถึงนี่เลยครับผมตัวละครไอ้ลุงแก่คนนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับสายแท้งอย่างที่บอกไปสายแท้งกับสาย support เนี่ยเล่นใครก็ได้ครับผมแต่สาย damage เนี่ยที่ผมจะแนะนำนะครับผม2ตัวละครแบบหลักๆเลยนะครับผมที่แบบเก่งๆเลยนะครับก็จะเป็นตัวละครตัวนี้ครับผมมีชื่อว่าฮานามินะครับผมฮานามิก็จะเป็นตัวละครที่ จุดเด่นของมันนะครับผมในการที่แจกสถานะพิษให้กับเป้าหมายได้ และรวมถึงนะครับจะมี skill passive ที่ถ้าเขายืนในสนามนะครับจะทำให้ effect dodge นะครับผมบวกเข้าไป 10%เลยนะครับยิ่งอัพก็ยิ่งมากขึ้นนะฮะและทำให้เพื่อนทุกตัวละครเนี่ยทำ damage สถานะผิดปกติให้กับเป้าหมายได้ยิ่งเยอะขึ้นไปอีกนั่นเองนะฮะเลยตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครที่กระจาย damage ได้โคตรดีในช่วงต้นเกมรวมถึง late game เลยก็ว่าได้นะครับผมและตัวละครต่อไปนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับก็จะเป็นตัวละครนี่เลยครับแจกฟรีโคตรเก่งอันตรายมากๆเมงูมินะครับผมตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครที่แบบ damage หมู่แรงมากๆในช่วงต้นเกมนะครับผมและในอนาคตเนี่ยเอาไปเล่นใน arena ก็ดีด้วยเพราะว่าเขาจะมีลด speed 10%ให้กับเป้าหมายได้ด้วยนะครับผมรวมถึงจะมีพวกอัมพาตได้ด้วยแล้วก็จะมี stun ให้กับเป้าหมายได้ด้วยครับโอ้โหเป็นตัวละครที่แบบ debuff เยอะจริงๆนะทุกคนนะแล้วก็น่าสนใจมากๆเพราะว่า skill เป็น skill หมู่อีกต่างหากนะครับผมและตัวละครเนี่ยที่ผมจะแนะนำในช่วงต้นเกมก็จะเป็นพวก damage หมู่อยู่แล้วเนาะซึ่งเกมนี้นะครับผมมันก็แบ่งแยกมาหลายอย่างเหมือนกันสำหรับตัวละคร damage นะครับผมมันก็จะมีทั้ง damage ที่แบบเป็นรูปรองเท้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็น damage ที่แบบเป็นรูปแบบวงกลมแบบ mana แบบนี้นะครับแล้วก็จะมี damage ที่จะเป็นคล้ายๆกับรูปดาบแบบนี้ด้วยนะครับผมก็มันก็จะใช้งานแตกต่างกันไปอีกนะทุกคนนะพวกนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบพวกควบคุมพวก debuff พวก damage แบบรุนแรงพวกลอบสังหารอะไรพวกนี้แหละซึ่งตรงนี้มันก็สามารถเล่นได้หลากหลายมากๆละกันนะครับผมที่ผมแนะนำ2ตัวละครนี้นะผมทั้งฮานามิกับตัวละครเมงูมินะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าในอนาคตเนี่ยคนจะนิยมเล่นแสงมืดกันหมดเลยนะครับผมแต่มี2ตัวละครนี้แหละที่จะผลักดันแล้วก็ยังคงอยู่ใน arena อยู่ตลอดมานะครับผมและอย่างที่ผมบอกไปนะทุกคนนะไม่ใช่ว่าตัวละครที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยไม่เก่งนะทุกคนนะแต่ผมรู้สึกว่าถ้าจะเลือกปั้นจริงๆแบบยัดของให้สุดๆนะครับผมก็จะเป็นไอ้พวกนี้ละกันนะครับผมและถ้าใครอยากจะหาตัวละครแบบปั้นยาวๆจริงๆก็ไอ้พวกนี้ละกันนะฮะและตัวละครเกมนี้คือเก่งเยอะจริงๆนะครับผมกล้าพูดได้เลยนะครับไอ้นี่ก็เก่งครับผมโจโจเนี่ยโจโกเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ damage debuff โอเคดีมากๆเลยนะพวกนี้นะครับผมก็น่าสนใจอยู่นะรวมถึงตัวละครแสงมืดนะครับผมที่ผมไม่ได้พูดถึงอย่างที่บอกไปครับมันเก่งอยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับเล่นได้ยาวๆถ้าใครมีนะครับผมสุ่มดวงดีมาได้ปุ๊บโอเคเลยแต่ถ้าใครถามว่าเป็นสายฟรีเนี่ยจะมีโอกาสได้แสงมืดหรอทำไมมาบอกแค่2ตัวไอ้พวกนี้เองนะทำไมไม่จัดทีมแบบเต็มๆไปเลยอย่างที่ผมบอกไปครับเกมนี้คือแจกหนักมากๆครับตัวละครใหม่มานี่เพื่อนๆคือแบบเก็บของไว้จริงๆแบบไม่ได้ใช้เพชรมั่วซั่วเนี่ยยังไงเพื่อนๆก็ได้ตัวละครใหม่แน่นอนอยู่แล้วนะรวมถึงกิจกรรมก็จะมีแจกตัวสุ่มแจกนู่นแจกนี่นะครับผมยังไงเพื่อนๆก็มีโอกาสได้รับตัวละครแสงมืดแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆขยันและยังเล่นอยู่มั่นคงนั่นเองนะครับผมโอเคซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ละกันนะครับถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะผมสำหรับเกมนี้นะโอเคแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.